สวัสดีครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมช่องพ่อบ้านพาลุยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการพันสายไฟในที่แคบครับ พันอย่างไรให้ออกมาดีนะครับ นี่ครับสายไฟแล้วก็เทปพันสายไฟครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีพันกันเลยนะครับ ไปครับ เนี่ยครับ สายไฟที่เราจะพันครับ นี่คือเส้นที่เราต่อไว้นะครับ ทีนี้รูแคบครับ เนี่ยครับมาดูวิธีพันในรูแคบกันครับ ว่าเราจะพันอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ เศษสายที่เราตัดออกเนี่ยครับ มาวัดระยะช่องครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ตัดเลยครับ แล้วก็ เทปพันสายนะครับ เทปพันสายก็พันเข้ากับ สายไฟที่เราตัดเนี่ยครับ เอาด้านที่มีกาวพันก่อนนะครับ รอบหนึ่งครับ หลังจากได้หนึ่งรอบแล้วก็ บิดบิดเทปนะครับผ้าเทป แล้วก็ม้วนครับ ม้วนไปเรื่อยๆนะครับกะว่าพอดีกับสายไฟเรานะครับ เมื่อพอดีแล้วเราก็ ใช้กรรไกรตัดครับ นี่ครับ ทีนี้ก็มาพันกันเลยครับ พันจากขวาไปซ้ายก็ได้นะครับหรือจากซ้ายมาขวาก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะครับ นี่ครับ ก็จะลอดช่องได้ พอดีครับ ง่ายๆครับ พอถึงปลาย ที่เราไม่ใช้ก็ใช้กรรไกรตัดทิ้งเลยนะครับ โอเคครับ เนี่ยครับ ถ้าเราใช้เป็นม้วนก็จะเข้ารูไม่ได้นะครับ ครับ เนี่ยครับ เยี่ยมเลยครับ สุดท้ายนี้ก็ ฝากเพื่อนๆและท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ